ยืนตรง ยืนตรงก่อนลูก เป็นประชารัฐ อืมคุณน้องนอน คุณพี่ยืน อาเธอร์ เจร้องเพลง <laughs> หนู มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอลูก มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอเพลงชาติ คำนับเร็ว โค้ง เออ เก่งมาก สไลเดอร์ สนุกเปล่าเอย่า อันนั้นคืออะไร
นี่คืออะไร
อะไรล่ะ มันคืออะไรลุงถามอะ <laughs> คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร คิดออกแล้ว เดี๋ยวรอโตก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพาออกไปเล่น หนูอยู่ในนี้ไปก่อนนะ รอโตก่อน ตีบอกว่า อย่าให้เดินได้นะลุง จะซนให้ เหมือนไอ้ย่า เออ ดีๆ อ่ะสไลด์มาสิ ฟิว บ๊ายบายหน่อย วิธีเล่นสไลเดอร์ที่ถูกต้อง เล่นอย่างนี้นะป๊าป๊า เออ เออ อะไร อะไรอะ อะไร อะไร เป็นทหารเหรอ เมียว เมียว แมวหรือหมูอะน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ เมียว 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 เล่นดีๆ ดูดู